รักของไทย
สวัสดีทุกท่านที่นับถือขอยกมือขึ้นวันทา จากลำตัดพัฒนาต้องมีลีลาแบบใหม่ การละเล่นที่เห็นว่าจะนำมาซึ่งความสุข มันเป็นของสนุกสนุกที่ทันยุคทันสมัย ว่าให้เด็กฟังได้ว่าให้ผู้ใหญ่ฟังดี เพื่อส่งเสริมศักดิ์ศรีกรกวีของไทย เพื่อส่งเสริมสรรสร้างเป็นแนวทางสาธิต ฟังกันเล่นเย็นเย็นจิตไม่มีพิษไม่มีภัย เพื่อพักผ่อนหย่อนอารมณ์เชิญท่านชมลำตัด แบบเสียงดังฟังชัดนี่เป็นสมบัติของไทย การละเล่นพื้นเมืองที่สืบเนื่องมานมนาน อยู่มาหลายรัชกาลนับว่านานพอใจ ยังอยู่ยั่งยืนยง มั่นคงไม่แคลนคลอนใจคมคำในคำกลอนแบบสุนทรภาษาไทย
เสียงกลองธรรมดาที่กลับ แล้วก็ลอยไป เสียงกลองธรรมดา
กลับลอยมา
แล้วก็ลอยไป
ลำตัดนั้นหาดูยากลำตัดนั้นหาดูยาก
จะให้ดูตามเอกลักษณ์ของไทย เสียงกลองธรรมดา แล้วก็ลอยไป เสียงกลองธรรมดาที่กลับลอยมา
แล้วก็ลอยไป ลำตัดนั้นหาดูยากลำตัดนั้นหาดูยาก
จะให้ดูตามเอกลักษณ์ของไทย